สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube อยู่กับผมน้องหนุ่มเอ็ม วันนี้พาไปเที่ยว อนามัย ผมไปให้ยานะ ให้ยาฆ่าเชื้อที่อนามัย โอ้โหนี่ คนมีปลั๊กติดตัวเห็นปะ อันนี้คือยาที่จะเอาไปให้ หมออนามัยให้ นี่นะ เดินทางไปอนามัยกัน จะถ่ายในอนามัยเขาจะให้ถ่ายป่ะไม่รู้
ไม่น่า
ไม่ได้ค่ะ
เออ
เดี๋ยวลองดู
ขออนุญาตค่ะตอนนี้ไทย พี่เล็กขอยาแก้อักเสบพอได้ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะขอให้
เพราะพี่เล็กคนที่นี่
ถ้าไม่นั่นก็เอาบัตรเอ็มก็ได้ แต่เอ็มมาขอไม่ได้แน่ เพราะมันให้ยาตัวนี้
ใช่ก็รู้
ขอยาแก้อักเสบมันก็แพง
อยู่ เพราะยาตัวนี้มันคุมหมดแหละ ยาฆ่าเชื้อ
ก็มาขอให้แม่ไง
เดินทางไปอนามัยกันนะ แล้วก็ไปขายของเก่าด้วย
เพิ่ง 9 โมง
พี่เล็กเขาเอาของเก่ามา แต่ผมไม่ได้ไปนะ เดี๋ยวผมลงอนามัย ให้น้ำเกลือ ประมาณ ตีว่าไม่ถึงครึ่งชั่วโมง ขวดหนึ่ง ทางโรงพยาบาลเขาสั่งยามาให้ แล้วก็ให้อนามัยให้ แล้วก็คาเข็มมาให้ผมเนี่ย เข็มนี้ก็4 วันแล้ว ผมไปมา4 วันแล้วแหละ วันนี้วันที่5ไม่ได้ถ่ายคลิปให้ดู แฟนทหารนะ เอาคุยดิคุยได้
อืม
เงียบกันเลย เห็นถ่ายคลิป
<laughs> อ่ะเดี๋ยวพูดคำหยาบยุ่งอีก
พี่สาวก็ แฟนน้องชาย นี่ก็ แม่ค้า
ไก่ทอดหัดใหญ่
ทั้งนั้นเลย ข้างทาง มีแต่ร้านแม่ค้า
<laughs> มีแต่ร้านนะไม่มีคนขาย
เนี่ยแหละ ทางนี้ทุกคนอาจจะคุ้นเคยแล้วนะ เพราะว่ามาบ่อย เส้นทางนี้ทุกคนน่าจะคุ้นเคย นี่วัดไทยเมือง นะ
พี่เล็กน่ารักนะ
อืม
นี่คัดค่ะเจ้าของไม่อาบน้ำไม่เลยมั้งนะคนทุกคน
วัดไทยเมือง
โอ้ยสวยว่ะบางแก้วนะเนี่ย
เออ
นี่ก็เส้นนี้มันก็ไปออกบางนกแขวก ไปอัมพวาได้ ไป โรงเรียนอะไรนะ โรงเรียนคิดอะโรงเรียนอะไรนะ
วัดคิด
วัดคิดเส้นเนี้ย ไปได้
ว่าจะยกเลดมาขายยังไม่มีคนช่วยยกเลยไปเลย คอกเลดของเก๊กอะ
วันนั้นไอ้อัด
เอองั้นไปรับพี่มาสิ
ฮะ
ก็ไปรับพี่สิ
ถ้าจะขายจริงเหรอ
เออ
คอกเลดแต่มีพวกติดต่อกันได้ไหม
อืม ไม่มีอะดิ
เอ็มมัดด้ารุ่นเล็กอะตอนที่เรามีคันนั้นอะ
อืม โอ้
ขายช่างโลเสียดาย
ถ้าจะขายก็ มันต้องอย่างนั้นแหละเพราะว่ามันหาไม่ได้แล้ว
ขายไม่ได้ตกรุ่นไปแล้วเล็ก
มันเล็กไง
ไปถามคนที่เขามีเขาก็ไม่เอากัน
มันแคบ
คนที่เขามีมัด เสียดาย ไม่เลยเลดไม่มีสนิมเลยนะ
อื ม
มันโลเท่าไหร่ไม่รู้พี่เล็กจำได้ไหมเลด
วันนั้นที่ให้เก๊ไปขายนั้นมันหลายบาทอยู่ใช่เหรอ
ไม่ได้นะ
ก็ไม่ไกลนะอนามัย
38เปล่า
เลดอะนะ
เส้นทางไม่ไกล
ใช่เปล่าวันนั้นเก๊บอก38ป่ะ
จำไม่ได้พี่เล็กมีเลดให้หนูไปขายเดี๋ยวหรอ
มีวันนั้นมีคาดเลขไงเก็บมา
คาดเลดหรืออลูมิเนียม
เลข
จำไม่ได้
38ป่ะ
เด้อ
รถ เอาปูนแผ่นมาลง จะถึงแล้วนะ อนามัยข้างหน้า ใกล้ไม่ไกล ถึงแล้วถึงแล้วอนามัยนี่
เดี๋ยวคนงง
อนามัย
เปิดไฟเลี้ยวอยู่นะมึงแซงขวามึงก็ซวยไปนะบอกไว้ให้นะ
สถานีอนามัยถึงแล้ว
นี่เราก็จอดท่านี้เราจะไปจอดท่าไหนอ่ะ
เขาจะออกแล้วมั้งเขาจะออกแล้วมั้ง
เนี่ยจะ ออกแล้วมั้ง
เอ๊ะ
เนี่ยเราไปปิ้นตรงนี้ก็ได้เออ
จะออกเปล่า
เออ
ถึงแล้วสถานีอนามัย พงสวาย อ่ะเดี๋ยวผมลงไปก่อนนะ นั่นคือ อยู่ในอนามัย อยู่ในสถานีอนามัย อ่ะผมเสร็จแล้วนะให้น้ำเกลือเสร็จเรียบร้อยเดินทางกลับบ้าน สถานีอนามัยราชบุรี
ทีนี้เขาค่าไม่ดีแล้วนะ
เฮ้ยพงสวาย ไม่ใช่ราชลี
อ้าวค่ะไม่ดีอ่ะอ๋อรถจอด
นี่นางหนูรู้จักเมื่อกี้เอาไข่พระ
เออเยนัน
เจอกันที่นัดวัดโขงเจอกัน
เนี่ย
นะ
ประจำ
รถขับจอดอยู่ข้างนอกเลย
รถเกี่ยวนะ รถมาแก
รถมาเก๊กถอยเลยเอออีกคันรถเครื่องคันนึง
เก๊ก็เครื่องคันนึงรถเครื่อง
ไป เอารถยนต์มาเร็วรถยนต์มาเร็ว
ไป มันมาเร็วอีก
รถยนต์มาเร็วแป๊บนึง
ไม่เป็นไรบางที
มา
เลยถอยเลย
เอ้ยว่างซ้ายขวา
หน้าอนามัยนี่มีร้านหน้ามีร้านขายข้าวนะ
มีผักกะเพราไงที่บ้านนะป่ะ
รู้แล้วรู้แล้วเดี๋ยวกินนั่นแหละ
ผักกะเพราอร่อยที่เอ็มว่า
พูดถึงไง
หน้าทำไมเนี้ย
น่าจะขายดีอ่ะเพราะว่ามีคนมาเลย
คนเข้าคนออก
กลับบ้านนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาใหม่ เกือบแหละเกือบโดนแทงใหม่เลยมึง
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
น้ำเกลือไหล
เพราะอะไรอ่ะ
สงสัยเป็นที่หัวเนี่ยหัวปลั๊กเนี่ย เกือบไปแหละแกะออกแล้วด้วยมีกระแปะมาใหม่เนี่ย
แกออกแล้วยังไงอยู่ๆไม่ไล่เข้าไป
เขาแทงเข็มเข้าไปให้ลึกอีกหน่อยนึง
อ๋อ
มันก็เลยหยุด ถ้าไม่งั้นโดนแทงใหม่
ทำอะไร
ไม่แน่ไม่แน่ก็พรุ่งนี้ แม่อีก2 ขวดเอง มันจะเป็นไรเลยเส้นอะ
อ๋อเอกมาฉีดน้ำให้
ล้างพื้นเลย เทศบาล เดินทางกลับบ้าน
นี่ใครดูอยู่ที่เพนนะลูก ไม่ใช่
รถไข่อะไร
รถขายของทะเล
อืม
ไหนดีจอดเดี๋ยวนี้นาน
เนี่ยเหรอ จอดคุย
ใคร
อืม
สามบ้านมืดอะ
<laughs>
คนสมัยเก่าจะพูดตาม
ว่า ละเรื่อยไปเรื่อย โรงเรียนนี้หยุดยาวเลยนะ
เออ
นั่นแหละเทอมหน้าพร้อมกันแน่เริ่มฉีดวัคซีนให้เด็กแล้วอะ
อืม
แต่ต้องฉีดเด็กอายุ12ขึ้นไป
ไฟเซอร์
ใช่
ใช่
อีกสั่งเด็ก
ไกด์ยังไม่ได้ฉีดแต่ไกด์เพิ่งจะ10
ฉีดยังไม่ได้กันเนาะ
เอาสั้นตามมาทำอะไร
เขายังไม่ได้มีวัคซีนสำหรับเด็กน้อยนะ
อืม
ยืนไอ้นี่กันเออ
ใช่ ที่เขามาฉีดให้เด็กเขาว่าเด็กอ่ะมันมีภูมิคุ้มกันดีกว่าคนใหญ่
อืม
เขาถึงไม่ฉีดให้ไง
นี่เดี๋ยวเขาไล่ที่ตามโรงเรียนเลย
อืม
ดีไม่ต้องไป
นี่เส้นนี้ออกตลาด
ถึงอะสามแยกเราเลย
เนี่ย
แล้วมีตอนแรก
นัด อืม ก็มันเป็นชื่อโบราณโบราณเรียกกันมาไง
ซื้อโบราณ
ไม่ใช่คำหยาบนะครับ มันเป็นเขาเรียกกันมาตั้งแต่โบราณแล้วอ๋อ ครับ
แสดงว่าเมื่อก่อนเนี่ยไม่ได้ขายของหรอกเด็กคนมานั่งคุยกัน
อืม
แล้วก็นี่นะอีกอย่างหนึ่งที่นู่นนะคลองมีชื่อต้องเยอะแยะนะแสดงว่าคนเอาหมาเน่าไปทิ้งบ่อย
คลองมัน
เออคลอง
คลองหมาเน่า
จริง
มาเน่าใช่
หนูว่าจริงอย่างเงี้ยคลองหมาเน่าเนี่ย
เออ
ไม่ใช่คนเขาไม่ตั้งชื่อกันหรอกนี่ก็เป็นโรงเรียนนะ
ใช่
คลองผีหลอกอ่ะคลองผีหลอก
โรงเรียน
อ่า
แถวเต้นแม่กลองเห็นไหมนั่นนะเขาว่าผีดุ
น่าจะพี่เยอะอืม
โอ้โอ้ไปไหนมา
ใครอ่ะอ๋อนี่
ร้านของเก่า
เออเพื่อนอัดเขาอะ
อืม
เจ้าของอะ
ใช่
โรงเรียนโยธินวิทยา โรงเรียนกองทัพบกอุปถัมภ์โยธินวิทยา เลี้ยวขวาเข้าบ้านผม
จอดนะพี่เล็กเอาข้าวเปล่า
อ่า
เอาข้าวอะไรเปล่า
เดี๋ยวพี่ลงเองเดี๋ยวพี่ไปบ้านเอง
ฮะ
เดี๋ยวพี่ลง
เขาได้แล้วมั้ง
เออพี่จะซื้อลูกชิ้นกินข้าวหน่อยมา
อ๋อ ลงใช่ไหม
เออพี่ลง
เดี๋ยว ไปต่อไปต่อจะถึงบ้านแล้ว แกกินข้าวเหรอ
กินหมูไป
อ๋อ เดี๋ยวฝากเข้าบ้าน เอารถเข้ามาทำอะไรนะ
ทำไมเนี่ย
ในคลองเขาใส่ทางฮะ เขามาดูทางนี่ไง ถึงบ้านเรียบร้อย
ต้องห้ามนะมั้ง วันนี้มือนี่มือ
ห้ามก็ได้ให้แม่ห้าม
มือไม่ถนัดวันนี้
ช่วยกันหิ้ว
ว่าใจขอยากลัวช้า
ขอบคุณทุกคน ที่มาชมคลิปผมขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะถึงบ้านแล้วผมลงรถก่อน